ใผเกยกิ๋นพ่องน้ำพริกหนุ่มแบบเอาไปผัดใส่ไข่ บอกเลยว่ามันนัวขนาด และกิ๋นกับไข่ต้มยางมะตูมน่ะก็คืออย่างฟิน วิธีก๋านเยียะบ่ยากเลย ก่อนอื่นก็เอาพริก หอมแดง กระเทียมไปคั่วหื้อมันหอมก่อน คั่วในกระทะเสร็จแล้ว กำนี้ก็ไปลอกเปลือกพริกออกหื้อหมด จากนั้นเอาหอมกระเทียมมาตำหื้อละเอียด แล้วกำนี้ทยอยใส่พริกลงไป ปอว่าตำทุกอย่างละเอียดดีแล้ว ต่อไปมาเริ่มปรุงรส ใส่น้ำป๋าฮ้า ผงนัว แล้วก็เกลือ ถ้าเป๋นตี้อื่นขั้นตอนนี้ก็คือพร้อมกิ๋นแล้ว แต่บ้านน้องยังบ่ปอเตื้อ จะเอาไปผัดกับน้ำมันเหียก่อน หื้อผัดไปจ๋นหอมได้เลย แล้วก่อยตอกไข่ลงไปเหียนึ่งฟอง บ่ต้องรอหื้อไข่เซ็ตตั๋วก็คนๆๆ ได้เลย ผัดบ่เมินนะทุกคน เต้าอี้ก็เสร็จแล้ว ไปตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกั๋นได้เลย วันนี้ก็จะกิ๋นกับผักสด มะแตง ไข่ต้ม แล้วก็หมูกระเทียม บอกเลยว่าจานนี้ก็คืออย่างฟิน ถ้าว่าใผใค่อยากน้ำพริกหนุ่มแบบนี้ก็ลองเข้าครัวไปเยียะต๋ามกั๋นผ่อได้เลยเน่อ รับรองว่าลำบ่แป๊น้ำพริกหนุ่มแบบธรรมดาแน่นอน